จะถ่ายรูปนะถ่ายตรงนี้เนี่ย
เออ
กดเนี่ยถ่ายรูป จะพร้อมถ่ายวิดีโอ
อันไหนถ่ายกล้องอยู่ไหนอ่ะ
ถ่ายไปแล้วเนี่ยวิดีโอก็วิ่งอยู่ตอนเนี้ยถ้าจะถ่ายรูปก็กดตรงนี้ กดได้เลย
อันเดียวเหรอ
กดได้เลยเนี่ยกดรูปอ่ะ
แล้วตอนนี้มันเดินอยู่ปะเนี่ย
เดิน
อ๋อ อ๋อ น้ำตกตาดโตน เออ สวยสวยสวยไม่เสียแรง เดินเหนื่อยขึ้นมา330 เมตร ระวังลื่น โตนตาดโตนไปว่าอะไร ตาดอ่ะ เออ มา mini
mini heart
heart
เนี่ยเวลาจะถ่ายรูปกดนี้ได้เลยเนี่ย มันถ่ายพร้อมกันได้เนี่ย
อ๋อเดี๋ยวไปตัดทีหลังเหรอ
กดนี้ เนี่ยเนี่ยกดได้เลยมันจะเป็นรูปมาเลยเนี่ย
ไม่ใช่ทางนู้นน่ะเดี๋ยวไปตัดทีหลังเหรอ เขาคุยอยู่เนี่ย อ้าว stop ยัง
ครับกดสีแดง กดได้
ยังไงเนี่ยเหรอ
สีแดงเนี่ย
อ้าวมันเชื่อมกันเหรอ
กดเลย